ภายหลังวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบหก นายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรคก้าวไกล และว่าที่นายกรัฐมนตรี พร้อมคณะไปกราบไหว้ลานเจ้าแม่จามเทวีจังหวัดลำพูน โดยขณะที่ไปสักการะอนุสาวรีย์พระนางจามเทวี ป้าขายลอตเตอรี่ได้พูดว่า คุณพิธาช่วยซื้อหน่อย เจ้าตัวจึงได้อุดหนุนลอตเตอรี่จำนวน สอง ใบ งวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบหก หมายเลข แปดหกสามหกสามศูนย์ ซึ่งต่อมาพบว่าหมายเลข แปดหกสามหกสามศูนย์ ถูกรางวัลเลขท้าย สอง ตัว มูลค่ารางวัลละ สองพัน บาท เรียกได้ว่าคอหวยที่ซื้อตามนายพิธาถูกกันทั่วหน้า จนติดเทรนด์ทวิตเตอร์อย่างรวดเร็ว ขณะที่นายพิธาได้โพสต์ภาพที่ถือลอตเตอรี่ถูกรางวัลเลขท้าย สอง ตัวหมายเลข สามสิบ ลงอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมข้อความว่า สามสิบ ต้องมาขอบคุณป้าที่ลำพูนครับ